สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับช่องหวยไทย LOTTO นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเป็นสูตรหวยลาวพัฒนานะครับประจำงวดวันที่ 18 ตุลาคมนะครับ จากงวดที่ผ่านมานะครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับสมาชิกทุกท่านด้วยนะครับ เนื่องจากสูตรของเราเข้าครบทุกสูตรนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ เริ่มจากงวดแรกนะครับเป็นสูตรวิ่งบนนะครับเด่นบน3ตัวนะครับ เราให้เลขเด่นไว้ที่0 2 4นะครับฟันให้2กับ4นะครับ ผลรางวัลออก2 4 8นะครับ ก็มาครบ2ตัวนะครับที่ฟันให้นะครับ เราก็มาตามกันต่อเลยนะครับสำหรับสูตรนี้นะครับ วิธีคิดก็เหมือนเดิมนะครับใช้หลักหน่วย2ครั้งนะครับ ลบ2บวก2นะครับ เราจะได้8บวก8เป็น6นะครับ6ลบ2เป็น4บวกเพิ่ม2แต้มนะครับเป็น6แล้วบวก2แต้มเป็น8เราก็ได้เลขเด่นบนนะครับในงวดนี้นะครับคือ4 6 8นะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาดูตัวที่ชนนะครับ มาต่อกันด้วยสูตร10บนนะครับ2ตัวบน10หน่วยบนแล้วกันนะครับ สูตร10หน่วยบนนะครับเน้นตัวชนนะครับ3สูตรนะครับ งวดที่ผ่านมานะครับให้เด่นไว้ที่4 6 7นะครับ จับประกบกันได้6 1 6 2 6 3 6 4นะครับ7 1 7 2 7 3 7 4 8 1 8 2 8 3 8 4นะครับ9 1 9 2 9 3 9 4ซึ่งผลรางวัลออก2 4 8นะครับก็เข้าชุดนี้นะครับ8 4นี่นะครับ ซึ่งผลรางวัล6ตัวออก1 4 9 2 4 8นะครับ ใครยังชอบสูตรนี้อยู่นะครับก็จะทำให้ดูต่อเนื่องนะครับ เราก็ได้นะครับในงวดนี้นะครับ1บวก2เป็น3นะครับ3บวก4เป็น7สูตรที่1เราได้7 8 9 0นะครับ สูตรที่2นะครับ4บวก8เป็น2 2บวก5คงที่ได้7นะครับ สูตรที่3นะครับ9 4 36นะครับเราได้4บวก6เป็น0 0บวก2 0บวก2เป็น2 2บวก4เป็น6นะครับ ได้6 7 8 9นะครับ เพราะฉะนั้นตัวที่ชนกันทั้ง3สูตรนะครับในงวดนี้นะครับคือ7 8 9นะครับ เด่นไปที่7 8 9นะครับ10หน่วยบนนะครับ งวดนี้ ชนกันเยอะนะครับก็ ไม่จับนะครับเพราะว่าชนกัน หรือใครจะจับก็จับได้นะครับก็คือ6 7 6 8 6 9 6 0นะครับ จับแบบนี้นะครับ6 7 6 8 6 9 6 0 7 7 7 8 7 9 7 0นะครับ8 7 8 8 8 9 8 0 9 7 9 8 9 9 9 0นะครับ เด่นบนของเราคือ4 6 8นะครับ ถ้าสูตรนี้ ประกบกันเข้านะครับก็จะเป็น6กับ8นะครับ นี่นะครับ ถ้าสูตรนี้ประกบกันแล้วเข้านะครับแต่ไม่เข้าก็เด่นไปที่6กับ8นะครับ ก็ เราเน้นในเลขวิ่งกันนะครับ6กับ8นะครับในงวดนี้นะครับ ก็ลองพิจารณากันดูนะครับ ทีนี้นะครับเรามาต่อกันที่สูตร วิ่งบนล่างนะครับ สูตรนี้นะครับที่ได้78นะครับ จับให้70 72 74นะครับ80 82 84นะครับก็เข้าที่84 ดูกันนะครับ1บวก9เป็น0นะครับ0บวก2เป็น2 2บวก4เป็น6 6บวก8เป็น4นะครับ4บวก3คงที่ได้7กับ8นะครับ ก็ได้เลขตัวเดิมนะครับ7กับ8ก็เด่นไปที่8นะครับสำหรับสูตรนี้นะครับ เด่นตัวนี้นะครับ ทีนี้ไปดูอีกสูตรนึงนะครับ ครับ งวดที่ผ่านมานะครับให้ไว้ที่4กับ3นะครับเน้นไปที่เลข4นะครับ4ก็มาตามนั้นนะครับ เราก็มาดูกันต่อเลยครับสำหรับงวดประจำวันที่18นะครับผลรางวัลออก149 248ผมเขียนเลข1นะครับต้องขออภัยด้วยนะครับบวก1นะครับ เราก็จะได้1บวก4เป็น5 5บวก9เป็น4นะครับ4บวก1คงที่ได้5นี่ครับช่องแรกคือเลข5นะครับตัวรองคือเลข4นะครับ วันที่18/10นะครับ5กับ4นะครับ ก็เน้นไปที่ตัวแรกนะครับคือเลข5นะครับ ก็ลองพิจารณากันดูนะครับถ้าชอบสูตรนี้นะครับ แล้วก็มาถึงสูตร2ตัวบนล่างของเรานะครับ ในงวดที่ผ่านมานะครับ ผมเน้นให้ที่54กับ24นะครับ ก็ต้องขออภัยนะครับ24ไปเข้า100กับ10นะครับแต่ตัวที่เข้าของสูตรนี้คือ29นะครับ ก็ถือว่ายังเดินต่อเนื่องนะครับแต่ว่าฟันให้ผิดตัวนะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะเราเน้น2กับ4นะครับในงวดที่ผ่านมานะครับ เรามาตามกันต่อเลยนะครับสำหรับสูตร ตัวบนล่าง4ชุดนะครับ ดักรอนะครับโทษนะครับ ขึ้นแผ่นใหม่นะครับ วิธีคิดก็เหมือนเดิมนะครับ ใช้หลักพัน2ครั้งนะครับหลัก10 2ครั้งบวก9คงที่นะครับเป็นเด่นตัวที่1แล้วบวกเพิ่ม7แต้มนะครับเป็นเด่นตัวที่2สูตรที่2นะครับหลักแสน1ครั้งหลักพัน1ครั้งนะครับหลัก10 1ครั้งบวก9คงที่นะครับเป็นเด่นตัวที่1แล้วบวกเพิ่มอีก5แต้มเป็นเด่นตัวที่2นะครับ เราก็มาตามกันต่อนะครับว่างวดนี้จะเดินต่ออีกหรือไม่นะครับสำหรับสูตรนี้นะครับ9บวก9เป็น8นะครับ4บวก4เป็น8เราได้8บวก8เป็น6นะครับ6บวก9คงที่ได้5 5บวกเพิ่ม7แต้มนะครับเป็น2เราได้เลขตัวเดิมนะครับคือ5กับ2นะครับ สูตรที่2นะครับ1บวก9เป็น0 0บวก4เป็น4 4บวก9คงที่ได้3นะครับ เพิ่ม5แต้มก็เป็น8นะครับ จับคู่นะครับ5 3 5 8 2 3 2 8นะครับ ตัวที่เน้นนะครับ ขอเน้นชุดนี้นะครับ58นะครับลองพิจารณากันดูนะครับ หากยังชอบสูตรนี้ก็อยู่นะครับก็เลือกนำไปใช้กันนะครับไม่ชอบก็มองผ่านไปนะครับ และในคลิปนี้นะครับผมมีสูตร วิ่งบนล่างให้อีก2สูตรนะครับก็ ลองพิจารณากันดูนะครับหากชอบก็นำไปวิเคราะห์และพิจารณากันดูนะครับถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับ เพราะว่าเป็นสูตรที่ใช้จริงนะครับผมคำนวณไว้นะครับ แต่ในงวดนี้สูตรนี้จะเดินต่อหรือหลุดไม่มีใครทราบนะครับ เริ่มจากสูตรที่1ก่อนนะครับ วิธีคิดวิธีทำก็ง่ายๆเลยนะครับใช้หลักร้อย บวกด้วย1คงที่นะครับเป็นเด่นตัวที่1นะครับ แล้วบวกเพิ่มอีก7แต้มนะครับเป็นเด่นตัวที่2 งวดแรกนะครับเราก็ได้2บวก1เป็น3นะครับ3บวก7เป็น0นะครับ ผลรางวัลในงวดถัดมาออก0 1 0 4 0นะครับเข้าที่เลข0นะครับ งวดต่อมานะครับ1กับ8ออก8 6 2 9 8เข้าที่เลข8งวดต่อมานะครับ ได้9กับ6นะครับออก6 2 9 9 6นะครับมาครบ2ตัวนะครับ งวดต่อมานะครับได้7กับ4นะครับออก9 7 6 1 9เข้าที่เลข7นะครับ งวดต่อมาได้0กับ7นะครับออก8 0 0นะครับเข้าที่เลข0งวดต่อมาได้9กับ6นะครับออก2 6 4 9 2มาครบ2ตัวนะครับ งวดต่อมาได้3กับ0นะครับ ออก0 2 6 6 0นะครับเข้าที่เลข0งวดต่อมาได้1กับ8นะครับออก2 4 8 9 2นะครับ แล้วงวดที่จะถึงนะครับได้3กับ0นะครับ แล้วก็ยังมีอีกหนึ่งสูตรนะครับ ใช้จริงนะครับคำนวณไว้จริงนะครับสำหรับ2สูตรนี้นะครับผ่านการใช้งานแล้วนะครับ วิธีคิดนะครับใช้หลักร้อยบวกหลัก10นะครับแล้วบวกด้วย1คงที่นะครับเป็นเด่นตัวที่1นะครับบวกเพิ่ม1แต้มเป็นเด่นตัวที่2นะครับ งวดแรกนะครับก็2บวก1เป็น3นะครับ3บวก1คงที่ได้4นะครับ4บวก1คงที่ได้5 4กับ5นะครับออก40นะครับ2กับ3ออก62นะครับ5กับ6ออก96นะครับ9กับ0ออก19นะครับ7กับ8ออก8 58นะครับ9กับ0ออก92 9กับ0ออก60นะครับ3กับ4ออก48นะครับ แล้วงวดที่จะถึงนะครับได้7กับ8นะครับสำหรับสูตรนี้นะครับ7กับ8ก็ชนกันแล้ว2สูตรนะครับ ครับ และ สูตรสุดท้ายนะครับสำหรับงวดนี้นะครับเป็นสูตร3ตัวบนลาวพัฒนานะครับ ก็ลองพิจารณากันดูนะครับ แนวทางมีเยอะเหมือนเดิมนะครับอยู่ที่ความชอบของแต่ละบุคคลนะครับ ก็ใช้วิจารณญาณกันดูนะครับถ้าชอบสูตรไหนก็เลือกนำไปใช้นะครับ ผมก็ไม่การันตี นะครับว่าสูตรใดจะหลุดสูตรไหนจะเข้านะครับเพราะว่า ไม่มีใครรู้ล่วงหน้านะครับ มาครับมาเริ่มคำนวณกันสูตรที่1นะครับเป็นสูตรหลักร้อยนะครับ เป็นสูตร3ตัว วิธีคิดนะครับเราใช้หลักร้อยนะครับบวกด้วยหลักหน่วยนะครับแล้วบวก3คงที่นะครับเป็นเด่นตัวที่1นะครับ เราได้9บวก6เป็น5 5บวก3คงที่ได้8นะครับ8บวกเพิ่ม1แต้มเป็น9นะครับและ9บวกเพิ่ม2แต้มเป็น1เราได้หลักร้อยในงวดนี้นะครับคือ8 9 1นะครับ สูตรที่2นะครับเราใช้หลักหน่วยบน1ครั้งนะครับบวกหลัก10ล่าง3ครั้งนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับนำเฉพาะหลักหน่วยเป็นเลขเด่นตัวที่1นะครับระบบเพิ่ม1แต้มเป็นเด่นตัวที่2เราก็ได้6บวก3นะครับเป็น9 9กับ0นะครับ สูตรที่3นะครับเราใช้หลัก10บน1ครั้งนะครับหลักหน่วยบน1ครั้งหลักหน่วยล่าง3ครั้งนะครับผลลัพธ์ที่ได้นะครับนำเฉพาะหลักหน่วยเป็นเลขเด่นตัวที่1นะครับระบบเพิ่มอีก1แต้มเป็นเด่นตัวที่2เราจะ บวกกันไปเลยนะครับผมจะบวกรวมไปเลยทีเดียวนะครับ ไปดูกันตามภาพเลยนะครับ9บวกกัน3ครั้งได้7นะครับเราก็ได้7บวก6เป็น3 3บวก7เป็น0นะครับเราได้0กับ1นะครับ ซึ่งผลรางวัลในงวดถัดมานะครับ3ตัวบนออก800นะครับ งวดต่อมานะครับ8บวก0เป็น8 8บวก3คงที่ได้1นะครับ1บวกเพิ่ม1แต้มนะครับเป็น2 2บวก2แต้มเป็น4นะครับได้1 2 4นะครับ สูตรที่2นะครับเราก็ได้5กับ6นะครับ0บวก5เราได้5กับ6สูตรที่3นะครับ8 3 24นะครับเราก็ได้4กับ5นะครับ ซึ่งผลรางวัลออก264นะครับ ดูกันตามภาพเลยนะครับใครดูไม่เข้าใจก็ดูกันหลายๆรอบนะครับตามภาพนะครับ งวดต่อมานะครับ2บวก4เป็น6 6บวก3คงที่ได้9นะครับ ได้902นะครับหลักร้อยนะครับ สูตรที่2นะครับ ได้4บวก7นะครับได้1กับ2สูตรที่3นะครับได้0บวก6นะครับได้6กับ7นะครับ ผลรางวัลออก026นะครับ งวดต่อมานะครับ0บวก6เป็น6 6บวก3คงที่ได้9นะครับ ได้902สูตรที่2นะครับ6บวก8เป็น4กับ5นะครับ แล้วก็8บวก0นะครับได้8กับ9ผลรางวัลออก248นะครับ ก็เข้า3ตัวมาทั้งหมด4งวดติดนะครับ ความจริงสูตรยาวกว่านี้นะครับเพื่อนๆก็ไปทำย้อนหลังกันดูนะครับ ครับมาถึงงวดประจำวันที่18กันนะครับ หลักร้อยคือเลข2นะครับหลักหน่วยคือเลข8 2บวก8นะครับเป็น0 0บวก3คงที่ได้3 4 6นะครับสำหรับหลักร้อยนะครับ3 4 6สูตรที่2นะครับได้8บวก7นะครับเป็น5กับ6นะครับ แล้วก็ สูตรที่3นะครับ4บวก8เป็น2นะครับ2บวก6เป็น8นะครับได้8กับ9นะครับ เราก็มาจับกันเลยนะครับ เริ่มจาก2ตัวก่อนนะครับ58 59 68 69นะครับ ก็ลองพิจารณากันดูนะครับ2ตัวบนนะครับ58 59 68 69นะครับทีนี้ก็มา3ตัวกันบ้างนะครับ3ตัวก็จะเป็น358 359นะครับ368 369 458 459 468 469นะครับ ก็658 659 668 669นะครับ ก็ได้ประมาณนี้ครับสำหรับ3ตัวบนหวยลาวพัฒนานะครับทั้งหมด12ชุดนะครับ หากจะลองเสี่ยงดูก็ ลองไป พิจารณากันดูนะครับชอบก็นำไปใช้นะครับไม่ชอบมองผ่านนะครับ ทุกสูตรที่ให้มีเข้ามีหลุดนะครับ ครับ ก็จบแล้วนะครับสำหรับข้อมูลหวยลาวพัฒนานะครับประจำงวดวันที่18ตุลาคมนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ อย่าลืมนะครับหากดูแล้วชอบใจนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ หรือมีอะไรสงสัยอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับ บางทีก็ไปเจอคอมเมนต์ที่ไม่สร้างสรรค์นะครับก็ทำให้เกิด รู้สึกท้อใจนะครับ ก็อย่างที่บอกทุกคลิปนะครับว่าสูตรเป็นเพียงการคำนวณย้อนหลังตามหลักคณิตศาสตร์นะครับ ย่อมมีเข้าและหลุดอยู่เสมอนะครับ อยู่ที่ดวงของเรานะครับจะตามตอนที่สูตรมันเข้าได้หรือไม่นะครับ ครับ ก่อนจะจากกันไปนะครับในคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ